โอ้โห ดูนี่สิครับ เห็ดขึ้นในสวนอีกแล้วครับผม แต่ว่า เป็นเห็ดชนิดไหนก็ไม่ทราบครับ เยอะมากเลยครับ ดูสิ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สวนอีกแล้วครับผม เผอิญมาเจอเห็ดขึ้นอีกแล้วครับ ดูสิ อยู่ในสวนครับผม ดูนี่เห็ดทั้งนั้นเลย ไม่กล้าจับครับ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดพิษหรือเห็ด ที่ทานได้ หรือว่าทานไม่ได้ ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับผม อยู่ที่สวนครับผม ดูสิ เยอะมากเลยครับ โอ้โห แต่ดอกไม่ใหญ่ครับ ต่างจากเห็ดที่ ผมครอบไว้ที่ให้ดู ที่ลงคลิปวันก่อนนั่นเห็ดนั้นทานได้ครับ แต่นี่เริ่มจะเสียแล้วครับนี่ น่าจะออกหลายวันแล้วแต่ผมไม่ค่อยได้สังเกตครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ดอกใหญ่หน่อย ข้างในนั่นก็มี ข้างในก็ดอกใหญ่หน่อย โอ้โห นี่ในต้นนี้ดู นี่ นี่ ในต้นไม้ยังมีเลย เนี่ย ดูสิ คล้ายๆเห็ดหูหนู นี่ โอ้โห อลังการงานสร้างเลยครับ ดูสิ ก็ปล่อยไว้เขาอยู่อย่างนี้ครับผม ไม่เก็บครับ ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่า ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเห็ดครับผม แต่เห็นขึ้นอยู่ในสวนก็เลย มาถ่ายคลิปให้ดูหน่อยครับ ใครพอที่จะรู้จักบ้างครับ ว่าทานได้หรือเปล่านี่ ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้ แต่เมื่อกี้ว่าเห็นมี กิ้งกือ เขาเลื้อย มากินอยู่ เนี่ย ข้างในครับ เห็ดข้างในน่าจะกินได้ เพราะเห็นมี กิ้งกือมากินอยู่ ก็ไม่กล้ากินครับผม เพราะไม่รู้จัก ต้องให้ ผู้เชี่ยวชาญหรือคน ที่เขารู้จัก มาดูอีกทีครับผมว่ากินได้ไหม แต่เยอะมากเลยครับ นี่เพิ่งจะขึ้นปีนี้ครับผม ปีที่แล้วยังไม่มีเลยครับ แสดงว่า ดินเริ่มดีแล้วก็เริ่มอุดมสมบูรณ์ครับ เพราะตรงนี้ ผมจะเอาเศษหญ้าหรือเศษกิ่งไม้อะไรจะมา ทิ้งไว้แถวนี้ให้เป็นปุ๋ยครับ เนี่ย ขึ้นไปเรื่อยเลยครับ ก็ไม่กล้าจับครับผม ไม่แน่ใจว่า เป็นเห็ดชนิดไหน ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้มาเจอเห็ดอีกแล้วครับผม ขึ้นเองธรรมชาติในสวนครับ อยู่ริมรั้วเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สุดอลังการเลยครับเห็ด ช่วงนี้ฝนตกติดติดกัน ทำให้เห็ดขึ้น ก็เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าจะทานได้หรือเปล่าครับผม ต้องไปถามคนที่รู้ครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้ครับผม ก็ขอบคุณมากครับ